ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ก็อยู่กับปังคุงเหมือนเดิม ตอนนี้เรา EP ที่ 44 แล้วเนาะ ก็เพิ่งตื่นนะฮะ ดู <laughs> จัดของเลย อุ๊ยแบบ ก็เดี๋ยววันนี้เรามีไปถ่ายงานนะคะ ขณะนี้เวลา เดี๋ยวเราไปดูเวลากันกี่โมงละ ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่านะคะ ก็วันนี้เรามีนัดกับเพื่อนจารีนะคะ รู้สึกว่าเราจะไปกันที่กาญจนบุรี ตอนนี้ปังคุงไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้โชว์ปาก สีปากสวยๆหรือเปล่า เพราะว่าโควิดระบาดหนักมากนะคะ ก็ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวใส่แมสด้วยนะคะเวลาเดินทางไปไหน แน่นอนค่ะวันนี้ก็ต้องพกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ ใส่แมสไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรารอเพื่อนจาริมรับที่บ้านปังคุง เว็บรกมากเลยอายอ่ะติดตามกันค่ะบ๊ายบาย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะ <laughs> แบบนี่มีสารถีนะคะ สาวสวยจาก หัวสำโรง มานะคะ วันนี้เพื่อนจรีจะพาเราไปที่ไหนคะ
วัดถ้ำบรม อะไรวะบรมอะไรคีรี
มึงขับดีๆแล้วชนรถแก๊สวัตถุไฟข้างหน้านะคะ ใช่เป็นถ้ำเกี่ยวกับพญานาคเรา เอาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พักกิน อะไรครับเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตแต่ไม่ได้อยู่รังสิตนะคะ เราอยู่กันที่กำแพงแสนและกำลังมุ่งหน้าไปต่อนะคะ ก็สงสารเนาะในยุคโควิดนี้เนาะไม่มีคนเลยมีแต่พวกเรานะคะ เก๋ๆไม่ได้ทาปากนะคะ ไม่ได้ทาปาก เพราะว่าใส่แมสเดี๋ยวมันจะเลอะ อ่ะ นี่ตะกี้นางหาร้านกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วประมาณ20 กว่าร้าน ทุกร้านปิดหมดนะปรากฏ กาญจนบุรี ไปค่ะ มุ่งหน้าไป นี่ อีกไกลไหม อยู่ตรงเขาเลยเหรอ
500 เมตร
ตะกี้นี้ปังคุงกับเพื่อนแอดมินจรีนะคะ ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเดี๋ยว ต้องขออนุญาตถามคุณน้องต่อไปว่า เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นไปทำ
ก็เดี๋ยวพี่ไปไหว้พระองค์ขาว
ระหว่างทางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวก็ถ้ำจะอยู่ตรงโน้นด้านซ้ายก็เดินเลาะไป
อ๋อนี่พระองค์ขาวนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
ขึ้นถ้ำปุ๊บแล้วค่อยลงถ้ำ
ใช่ค่ะ
มีถ้ำสองที่
มีถ้ำสองที่
ถ้ำบนแล้วก็ถ้ำล่างแต่ที่คนลงไปส่วนมากเลยก็จะเป็นถ้ำบน
ถ้ำบน ถ้ำบน ถ้ำไหน
อ๋อ
ลงลำบาก
ถ้ำไหนลงลำบากจริงๆก็ลงลำบากทั้งสองที่อะเพราะต้องใช้บันไดลงแต่อันเนี้ จะลึกหน่อย
เธอไม่ใช่บันไดแบบนี้นะเธอ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> บันไดแบบนี้นะบันไดลิงนะ
บันไดลิงนะ
จะตกหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเกาะได้เกาะได้
โอเคไปค่ะขออนุญาตไม่ได้ฟิต
เธอฟิตมาเปล่า
โอเค
ฉันดูแกดูฉันใส่รองเท้ามาก่อนนี่นะคะรองเท้าลงเขาขึ้นเขาตายแล้วฉันนึกว่าไปเดินแคทวอล์ก
เดี๋ยวพี่ไปไหว้
ไปค่ะไปไหว้พระองค์ขาวพระองค์ขาวนี่คือก็เป็นปะนะคะ แอดมินจรีก็กำลังไหว้นะคะปังหุงไหว้ไปแล้วแวบ นี่นะคะ สาธุสาธุสาธุ นี่ค่ะสลีมปากทางลงใช่ไหมคะ ด้านนู้นชี้ไปด้วย
นี่ค่ะ
นี่นะคะ โอ้ย อันนี้คือถ้ำบนนะคะ ข้าวของ
ข้างล่างเดี๋ยวเรามา EP หน้า
เก่งเอาอะไรอะคะ
พี่เก่งเขาจะหาเพชรพญานาค
อ๋อ ดูไม่เป็นอีกเหมือนกันอะป๊อปก็ดูไม่เป็นอีกว่าอะไรเป็น
เขาบอกละ
รู้แต่ว่าอยู่ในหิน ประเด็นมันจะไม่ได้ติดโควิดตายนะ คือ ประเด็นคือหายใจไม่ออก
ปล่อยเปิดก็ได้แหม
ไม่ได้แวะสุ่มเสี่ยงใช่ไหม
ไม่ได้แว
นี่มันอยู่นั่นแหละเสี่ยงสุดเลย
ะกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงแต่ว่าไม่มีคนเลย
นี่เดี๋ยวต้องดูไทม์ไลน์เนี่ย
พามาขอโชคลาภในแบบฉบับของปังคุงก็จะต้องทาปากนะคะวันนี้เราอยู่ข้างอันนี้คือถ้ำบนนะแต่ว่าก็คือลงมาด้านล่างนะคะแล้วก็
เดี๋ยวขอดูพ่อปู่ก่อนนะ
แน่นอนค่ะพ่อปู่ก็ไหว้แล้วตะกี้ อ่ะเราก็จะมีเลข0ถึงเลข9เหมือนเดิมนะคะงวดนี้ขอให้เข้าปังๆเฮงๆรวยๆจะมี
หันไปหวัดดีพ่อทีมก่อนนะ
สวัสดีพ่อค่ะจริงๆเราจุดธูปไหว้แล้วนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะมานี่ในเมื่อเราลงมานะคะเราก็มาเจอพี่ทั้ง3ท่านถึงจะให้เห็นหน้านะ อ่ะหนูก็ขออนุญาตอยากให้พี่หลับตานะคะ
ค่ะ
หลับตานะคะแล้วก็จับลูกให้หนูหน่อยนะคะ
เออ
ทั้ง 3 ท่าน
ถ่ายพี่ก็ได้ป่ะถ่ายพี่ก็ได้ป่ะ
ทั้ง3ท่านนะคะเดี๋ยวก่อน 3ตัวตรงๆมาเลยนะคะเราจะได้เฮงๆรวยๆเมื่อไหร่เรารวยเราก็จะมีสามีเมื่อนั้นนะคะตามคอนเซปต์ของปังคุง <laughs> เอาละค่ะ ให้พี่เก่งก่อนคนแรก พี่เก่งหลับตาค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะเอามือคนควานดูนะคะพี่
กล้องสั่น
สั่นแหละ ถือไว้ในมือนะคะ
ลุ้นเหมือนปั่นลอตเตอรี่เลยนะ
เลข6ค่ะ6กับ 9เลขเดียวกันนะคะอุ้ยเหมือนตะกี้เราก็พูดถึงเลข6เลข9อยู่เนาะต่อไปเผื่อเบิ้ลนะคะ
แดงแดงแดง
หลับตาสิคะ <laughs> มาแล้วค่ะเลข0นะคะเอาสวยอยู
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ จะได้ให้โชคลาภกับทุกคน เลข7 อุ้ยสวยนะ
อุ้ย คือแอบคิดในใจว่าถ้าได้เลข7คงดีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> สรุปง่ายๆก็เป็น607นะคะ6ก็เลข6กับเลข9เลขเดียวกันถ้าใครจะซื้อก็607 907นะคะสลับกันไปมา
ถึงแล้วเธอก็เซฮายลงมานะ
จะดี
แข็งแรงหน่อยดูเป็นผู้ชายบึกบืนนิดนึง
มึงก็รู้ว่ากูกลัวความสูง มึงเนี่ยกูกลัวนะเว้ยไม่ใช่กูไม่กลัว
ขอเขย่าได้ไหม
มึงขยับหาเลยละ
ไม่มีใครอยู่ใกล้
เขย่าเองนะ
ถามได้ไหม
มึงหันมาดูไม่มีใครอยู่กับบันไดเลยสักคน
จริงเหรอ โอ๊ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยอย่าทิ้งถาดนะ
โอ๊ย
กูมานแกล้งปะเนี่ย
พี่เขย่าพี่
พี่เก่งเขาไม่สนใจหนูเลยอ่ะ พี่เก่งค่ะ โอ๊ยกูจะขึ้นถึงไหมเนี่ยกูไม่ได้ เจลี พี่เก่งค่ะช่วยหนูหน่อย
กูอยู่กับไกลอยู่ไกลกับมึงมาก
หนูก้าวไม่โอ๊ย หนูก้าวไม่ออกแล้วค่ะ ขอโอ๊ยขอบคุณมาก
ไม่เหมือนมีคนเขย่าบันไดเลยวะ
เหมือนโดนแกล้งอะ
โอเคสองทางแล้วนี่ ใช่หนูเป็นคนกลัวความสูงนะพี่เก่งโอ้ยโอ้ย
อาหารลงมาค่ะ หันลงมาสวัสดีเลยค่ะ
EP ที่
มือเปื้อนกำลังขยำเท้าให้หมา
44นี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็
กินทั้งวันเลยค่ะ
มาที่บ้านบางคนนะคะแม่ปากไม่ได้ไม่มีแรงไปช่องทางมีอะไรบ้างคะ
อ้าว YouTube Facebook แล้วก็อะไรอีกอะ
ทวิตเตอร์
Twitter
เป็นอะไรภาษาไทยพูดมองกล้อง
ปากไม่แดงไม่มีแรงไป
อย่าลืม TikTok นะคะ
TikTok กับ Instagram เป็นภาษาอังกฤษ
เหรอ
จำได้ไหม
เราไม่รู้
PAK นะคะ MAIDANG นะคะ Twitter จะเป็น5553 ตัวส่วน Instagram ปังคุงเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งเป็น4ตัวเป็น5555ตรงๆมาเนี่ย
ตรงหน้
นี่ค่ะ ตุงตุงมารว
ตุ้งตุ้งมารวย
ย ค่ะดังนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากอุ้ยทำไมดูอ้วนอย่างนี้อ่ะ สวัสดีค่ะแล้วก็ติดต่อไม่ได้ทาปากแล้วนะคะเพราะว่าโควิดใส่แมสค่ะบ๊ายบาย โบโบด้วยแม่
ป๊ะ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 
อย่าลืมติดตามนะคะบอกเลย
อย่าลืมติดตามค่ะ
บ๊ายบาย จบ